สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มื้อนี้ปิดมือออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยววันก็มาจุดธูปขอขมาฟ้าดินค่ะพี่น้องค่ะ มาขอพรขอโชคขอลาภ จุดธูปท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอลาภขอให้ปลดหนี้ปลดสิน ตัวเลขก็บ่ค่อยชัดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องจัดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จุดธูปกลางแจ้งขอพรขอโชคขอลาภ ตัวแรกเป็นเลขเก้าค่ะพี่น้องค่ะ ตัวสองเป็นเลขหก รุ่นตัวสามกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเป็นตัวใด ฟ้ากะฮ้องบึมบับบึมบับ เหมือนฟ้าเป็นใจ สิให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าเป็นใจให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี ขอให้เป็นยายวันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หรือสิเป็น เอฟ ซี ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ถืกนำกันถืกผู้ละใบละใบละใบ บ่ ถืกผู้ละใบก็สิบ่พอใส่กันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาผู้ละสุดไปเลย พอได้มาเบิ่งคลิปนี้มาเห็นคลิปนี้ก็ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถืกกันทุกๆคนค่ะ คนละสุดละสุดละสุดเลย เก้ากับหก สองตัวไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอเทพเทวดาฟ้าดิน สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน องค์ปู่พญานาค องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ องค์ยมบาล โปรดได้ยินเสียงขอพรของลูกของหลาน ให้ได้โชคได้ลาภได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนำกัน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถูกเบิดทุกคนเด้อ เออ อย่าบอกบ่เด้อว่าสิเป็นเลขศูนย์ เก้าหกศูนย์จะบ่ เก้าหกเก้าบ่ หัวกลมๆมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อนะคะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนที่รอเลขผู้ใหญ่ใจดียังบ่ได้มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามาแล้วก็หวังว่าสิบ่ตรงกับเลขดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีไงงวดที่แล้วนี่ก็ ตัวรูดนี่เข้าเด้อค่ะแต่ว่าจับสองตัวนี่รูด รูดก็ว่ารูดเข้าก็ว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขบ่เข้าก็สิว่าเข้าค่ะสิว่าตัวกันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสำหรับคนรอก็ รออีกแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเอามาลงให้ จ่ายค่า คู่ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะหกแปด เก้าหกแปด เป็นเลขแปดจ้ะพี่น้องจ้า เก้าหกแปด สามตัวมาแล้วนะจ๊ะ เก้าหกแปดนะคะพี่น้องค่ะขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนเด้อ